ต่างกันลิบลับ <laughs> หุ่นอีแม่เฮากินไก่สิเบิดทงละ ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะ โอ้ย นักกิโพครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
ต่างกันลิบลับ <laughs> หุ่นอีแม่เฮากินไก่สิเบิดทงละ ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะ โอ้ย นักกิโพครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะพบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ มาป้อนกล้วย ลูกชายกับคุณแม่โอ้โหหิวขับหิวหิวหิว อยากกินหมึกย่างแห้งเลย ขอบคุณนะคะ FC ใจดีนะคะ เอากล้วยมาให้เนาะ พอดีแม่นางไม่อยู่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเป็นแม่ FC ท่านไหนนะจ๊ะ ก็น่าจะเป็น พ่อของคุ้มทรัพย์หรือเปล่าไม่มั่นใจเอามาส่งนะคะเพราะว่าแม่นางไม่อยู่บ้านเนาะ คุณตาก็ ไม่ทราบนะคะขอบคุณนะคะ ไหว้ดีๆหน่อย ฮะ ก็สาวกินได้ไงน้องกินไม่ได้ไง ดูครับ ไม่หมายถึงว่ากินเป็นหวีมันหนูอะไม่ได้ ทำไงทำไง นี่สุดยอดไหมครับนี่ลูกชายเรา ทำได้หมดครับ ตอนนี้ยังไม่อิ่มครับ ไม่เล่นไม่เล่นแม่เอาออกให้มันเหลือนิดเดียวแล้ว เอางัดทางงัดสิเต้นเต้นฮึดฮึดถึงงึดถึงงึดถึงงึดราย หิวครับหิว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  ว้าว ปาติโท สี่หน่วยแล้วบางหันนะ เนี่ย บุกเขาเตือเดียวเลย นี่เอารถเก็บเอา นี่ ที่จะไม่มีครับ <laughs> นี่ อาบน้ำแล้วครับล้างหน้าล้างตากินกล้วยครับ ฮึบ โอ้ยสมัยากแต่สุก ฮึบอ่ะ <laughs> โอ้ย สมัยเฮ็ดให้รุ่นแท้ทาหวายนี่ อีพ่อสอนวางไหนอีพ่อสอนหวายแบบเป็นไหนอีพ่อว่าสอนแบบ อ่อนน้อมถ่อมตนไหมสอนแบบก้มๆไหม เมบเอเลดน่ะ โอ้ยบ่แมนแล้วพ่อว่าให้สอนแบบเมบเอเลดเนี่ยแม่นบ่พ่อบ่ได้ว่าเฮ็ดจังซี่แม่นบ่ พ่อว่าเฮ็ดจังซี่จ้ะ นะพ่อสอนมื้อนั้นน่ะนะโอ้โอ้โอ้พ่อสอนจังซี่โอ้ย ต่างกันลิบลับ <laughs> หุ่นอีแม่เฮากินไก่สิเบิดทงละ ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะ ปึ๊บ โอ้ย นักกิโพครับแม่ครับแม่ FC หลายๆครับ ผมนักกิโพครับผมยกไม่ขึ้นแล้วครับ ขณะนี้และตอนนี้นะครับ อังัดสิฮึด ฮึดฮึดเฮ้ย พี่ฟอร์มพี่ฟอร์มโยนหญ้าให้ด้วยพี่ฟอร์ม เอาหญ้าแก้มด้วย กระดาษเหรอ ผมพี่ฟอร์มพี่ฟอร์มดึงหญ้าให้ผมพี่จีตากันนั่งเฝ้า พี่ฟอร์มบอกของใครของมันพี่ฟอร์มว่า แม่ป้อนน่ะน้อยเด้อแม่ลาสิป้อนสาวเพิ่นนะ ว้าขี้โกงเฮ็ดไปเฮ็ดมาขี้โกงนะขี้โผ มีแต่กล้วยอย่างเดียวเดี๋ยวหนืดนะคะเราก็ต้องมีหญ้าแซมด้วยค่ะ อีแม่ขึ้นมาละถุงบักใหญ่ถุงหนึ่ง ป้าดอีแม่เฮา บำรุงน้ำนมนะคะบำรุงน้ำนม เพราะว่าลูกชายเรายังกินนมแม่อยู่นะคะ ก็ จะได้ นมแม่นี่นะคะแล้วก็ความอบอุ่นจากคุณแม่นะคะเป็นภูมิคุ้มกันเป็นภูมิต้านทานนะคะอย่างดีเลย <laughs> ขี้ไล่ค่ะลูกชายผู้ใด ให้วายก็ขี้โกงนะพี่น้อง <laughs> กันนะ ให้ว่าลายขี้โกงลายโยกสูงอยู่เด้อ พี่สีตามาอย่าง มาอย่างทางนี้ ว่างได้ลูกพี่ ข้าวย่างเด้อ โอ้พี่ฟอร์มทำไร ฮึบฮึบฮึบ โอ้โอ้โอ้ถือหัวแม่นี่นะเออ อย่าน้องไม่ได้กินอ่ะ อ้าว นี่ น้องพร้อมน้องพร้อมพอแล้วน้องพร้อมมาเอานี่ไปให้สาวหน่อยแล้วเอากล้วยไปให้สาวอีกหน่อยเร็ว ฮะ เอากล้วยไปให้สาวกินอีกหน่อยเร็ว อาบน้ำยังรอหน่อยกับแม่นี่นี่นี่มีสองอันเนี่ยเอาไปเลย อันนี้อันนี้อันนี้สองอันนี้นี่ได้ไหมให้น้อง ทำไง ครับ มือนี้เป็นอาการสียกบ่ขึ้นแล้ว โดดบ่ขึ้นแล้ว นักขี้โพ นักขี้โพว่าชาน มือนั่นน่ะที่พ่อว่าที่กลับมาแต่แสดงทางอ่ะพ่อสอนทางไหน พ่อสอนให้อาลาไว้จังไหน เฮ็ดเบิ่งดู พ่อสอนไหววางไหนพ่อสอนอย่างไหนพ่อสอนไหวสวัสดีครับสวัสดีครับแบบก้มๆแบบไหมบ่แม่นบ่แม่นจังซั่นบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเอาไหมเอาไหม
แบบนี้เหรอ
เอาไหมสวัสดีครับสวัสดีครับยังไง
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ เออนั่นแหละพี่ฟ้าเห็นพี่ฟ้าเห็นให้เบิ่งบ่สวัสดีครับอ่ะเออไหว <laughs> กำลังย่อง แม่นซ้ำ โอ้ย บ่อีพ่อว่า สวัสดีครับหล่อๆแหม
นี่
เออพี่พ่อว่าให้ก้มแหมก้มต่ำก้มต่ำๆน่ะนะเฮ็ดจะได้ก้มต่ำๆว้ายก้มต่ำจังได๋จังซั่น
เอ้ยแบบนี้
พี่ฟอม ดูน้องน้องโชว์งานน้อย
ว่าแล้ว โช
ฝนตกว่ามื้อเช้าเออมื้อคืนดิ ฝนตกมื้อคืนยุงเลยออกหลาย คุณตาบ่นคุณตาบ่นทำไมวันนี้ยุงเยอะจังเลยพะนะ เอาไหมเอาไหม พ่อวะ เอ้ย พูดหยัง โอ้โห โอ้ย มักย่องสำนะ ลูกชายผู้ใดก็ได้ ก็แม่นางก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC เนาะที่ เอากล้วยมาฝากนะคะ มาซื้อกล้วยให้ลูกชายนะคะ เนาะ ต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะ ผู้ไม่ทราบว่าเป็นท่านใดเนาะ แต่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รักและเอ็นดูนะคะ ลูกชายเราน้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์นะคะ เอามาให้สองถุงบักใหญ่ค่ะ เบิร์ดครับ คาบหนึ่ง <laughs> ที่รักและเอ็นดูเนาะ ลูกชายเรา เอาคุณแม่จันทิพย์นะคะ พูดในหอบกล้วยไปแล้ว โอ้ย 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 เด็กกล้วยหวีหนึ่งพุ้น ไปนั่งเพียแม่อยู่พุ้น พุ้นนะ กล้วยก็บ่ให้เขากิน กล้วยก็บ่ให้เขากิน ยังไม่ถูกเขาอีก โอ้ ลูกชายผู้ใดนี่ ด้วยความที่ว่าอีแม่เราโคตรใหญ่เนาะ กินเบิดไว แล้วลูกชาย อร่อยไหมครับ อร่อยทำไง อร่อยจังเลย <laughs> โอ้ย เฮ็ดคือจะว่า ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับแม่ FC ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ FC ที่ซื้อกล้วยให้ด้วย ขอบคุณครับ <laughs> แซ่บค่ะ อีแม่ก็เบิดถุงบักใหญ่พุ้น บ่ทันได้เก็บถุงมาอยู่ เดี๋ยวป้อนลูกชายก่อน จะไปเก็บถุงมาจากคุณแม่ เอาลูกอ่ะ โอ้แม่ แบ่งให้แม่ตัวนั้น เจ้าของก็สิไปกินนมเขาอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วให้เขากินหลายๆ เขาจะได้มีน้ำนมให้เจ้าของกิน เดี๋ยวย่างไปหาอีแม่เฮา เบิ่งอีแม่เฮา หวาย หลุดมือซ้ำ ก็ขอบคุณนะคะ พ่อๆ แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาติดตามนะคะ ยังไงแม่นางก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องพลายบุญหลายจ่อยไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ